สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับช่องวันชัยสายมูนะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมารับชมนะครับ คลิปงานประจำปีนะครับ ปิดทองไหว้ขอพรหลวงพ่อหวลนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมเพิ่งลง คลิปใน YouTube เป็นคลิปแรกนะครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ชมภาพไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ มาสักการะกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อหวลกันนะครับเพื่อนๆในวิหารนะครับ หลวงพ่อหวลนะครับเพื่อนๆชมภาพชมคลิปไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ หลวงพ่อหวลเป็นพระเกจิที่โด่งดังมากๆเลยนะครับในยุคที่ท่าน ยังมีชีวิตอยู่นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับมีโอกาสนะครับ ผ่านมาในจังหวัดราชบุรีมาในอำเภอดำเนินสะดวกหรือมาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ มาแวะ กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อหวลกันได้นะครับเพื่อนๆครับปักหมุดมาก็ได้นะครับ มาขอพรหลวงพ่อหวลกันนะครับเพื่อนๆครับมาทำบุญนะครับนี่ครับพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศรอบนอกนะครับ นี่นะครับวัดชาวเหนือ อยู่ในอำเภอดำเนินสะดวกนะครับเพื่อนๆ มาเที่ยวมาทำบุญมากราบไหว้ขอพรกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปในอุโบสถหรือในโบสถ์นะครับเพื่อนๆครับ มากราบไหว้ขอพรพระกันนะครับเพื่อนๆพระ ประธานในโบสถ์นะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดมีโอกาสขอแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆที่วัดนี้นะครับ วัดชาวเหนือครับเพื่อนๆดูภาพจิตรกรรม ฝาผนังนะครับในอุโบสถนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับพาเพื่อนๆมารอบนอกนะครับมาดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ วิหาร ข้างๆวิหารนะครับสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ